ลงลงโอเค
โอเค ได้เลยพี่โนด
ลากอีกสักคน
ไม่ได้อะ
งั้นเรากลับบ้านด่วน
สวยสวย
เห็นเออเรามี กูแฟงนะ
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
แหวนตาม
ลุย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 กูมาแล้ว
นี่เอาไปดิ
เฟิร์ส เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหผลักออกเลย
ได้อยู่
บ้าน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 
กูฆ่ามันเอง
บ้าน
comeback แล้วว่ะว่ะ
เอาแค่นี้แหละ
โอ้น่าจะคำอ่ะ
เอาเปล่า
โอ๊ตโอ๊ต
เฮ้ยกำลังไปโอ๊ตโอ๊ต
นี่ไง สัตว์
สวยสวยสวย
ไปสวนไหม
เย็ดแม่งเลย
ถ้าสวนเอา
เย็ดแม่งเลยการล่อซื้อนะเออ กูตั้งใจให้มันเห็นเนี่ยแหละไอ้สัตว์
กันบ้านก่อนดิ
ไลท์ไลท์ลองไลท์ กันบ้าน
แต่เพื่อกันบ้านเอง
น่าจะมีหวานนะตรงนี้
พยายามดันบนไว้ให้ดันบนมันจะได้ว่าแจ็คมันจะไป
เฮ้ย
teleport ช่วงเช้า
โอ้โหถอยเลยอ๋อไม่ถอยก็ได้
อืมไอ้สัตว์มา
โอเคโอ้โหแย่แล้ว
สวย
เฮ้ยเก๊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 ถอยมา โอเคถอยเลยถอยเลยถอยเลย
กลับแล้วนะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เพราะว่าเสียอะไรได้เสียนะตอนนี้
มาแล้ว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 
ยังไง
เฟิร์สเตรียมนะ
ยังไม่มี
มันจะโถมเราแล้วมั้งเนี่ย
อ่า
โถมจริงแต่
เอาสักตัวก่อน
เดี๋ยวยังไง
โอเคมันตาย
กำลังไปลิง
เอา
ไปแล้วหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปบวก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 จริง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 ก่อน
ไหมเอาไหม
เอ้ยแจ็ค
โอ้ปื้มไม่ใช่ตัวเปิดมั้ง
สวยอยู่
โอ้ปื้มเปิดอย่างนั้นแย่
ได้อยู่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 
เอาวะ อีเฉยงง
ได้เออต่อเลย
โอเค
เอาให้มันมาก่อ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 น
ได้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 
โอ้ต้องตรงนี้ว่ะเพื่อน โอ้ไม่โดนอ่ะโอ๊ต
เจ็ด
ข้างบนสามตัวยังไงดี
โอ้ย
ได้ปะ ทีเดียว
ข้างบน
ไม่ได้
เอ้ยข้างบนไม่ได้นะ
เฮ้ยได้ได้โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ได้ได้ได้
แจ็คโดด
เอ๊ะต่อได้นะ
ได้ได้เราลองรอ skill reset ว่ะ
ยังไงดี
มันมีเซตอยู่แถวนี้นะเกต
สวย
โอ้โหแฟดสวน
เฮ้ย
เฮีย
โอเค
โอ้โหแม่งแฟดสวน
ถอนมาก่อนถอนมาก่อน
อูอูตรงอู
โอเคมันเก็บหมด
ลิงลิงเซตอยู่นี่
ไปมันควอต้าคิว เอาแล้วติด
เฮ้ย
โอเค
แรงมาก
กูกลับเองกลับเองไปดันเลยไปดันเลยไปดันเลย
เออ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 กันกันกันเพราะว่ามันรอรอรอโอติ๊กให้ก่อนเลยจะรู้
ได้ได้
ไป
เวไรเหี้ยแจ็คแฟงหลัง
แม่มแจ็คพ่อม
ต่อได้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 
โอ้จริงมีก่อเกิดเวน จริงมีก่อเกิดจริงจริง
เฟิร์สกำลังไป
โอเค มันเหลือ
โอ้หน่อย
โอ้ย แจ็คแจ็คโห
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอันสแปมมาสแปมมา ไอ้เหี้ยไม่โดนชิบหายแล้ว
อ้าว
ต่อได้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 เฟิร์สต่อได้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 
โอ้ย เอ๊ะ รับหนี
โอ้โหเฮ้ย
โอเค
โอเคไลท์มันอันติหนีไปไหนไม่รู้อ่ะเราไม่มี
โอเคโอเค
อ๋อแบบอายไปเนี่ย
ซีซี
ดีแล้วที่มันอันติหนี
เออบ้านแต
เราไปตี่มังกรนะ
เชี่ยแล้ว กูไปกูไปกูไป อยู่ไหนอะ
นี่ไง
โอเค
โอ้ย ลิง
แต่
เจ็ด
มา
เซตเกิดแล้วนะเซตเกิดแล้วแล้ว
เกิดแล้วนะ
ไม่ตีแล้วอ่ะ
ก็ระวังจริง
ทันนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเสริม
ได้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 
รับมันตีจริงไงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กูขัดให้
ต้องยืนรอแจ็คสแกนแถวๆนี้ก่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กูฆ่ากูฆ่าเซตได้เออสวยเซตมันลงมาโดนเองไอ้เหี้ยไอ้ควาย
สวย
โอ้ผมเล็งเงาไง
บาลอนบาลอน
สวยสวยสวย
เป็นเงา
บาลอน
ไม่ไรไม่ไรดันต่อไปดันต่อไปดันต่อไป
เฮ้ยจริงเฟิร์สกันได้ไหมถ้ากันไม่ได้เราวาร์ปแล้วนะ
ว่ามันน่าจะวาร์ปเข้าอุ้ยเชี่ย
กูแทงให้กูแทงให้
ไม่ได้วะ
เชี่ยมันไม่ให้กลับสวยเฟิร์สโอเค
ก็
จบเลยจบเลยจบเลย
เอ็นเอ็นเอ็นเอ็
เอ๊ะ
โอ้โห
น โอ
เอาว่ะ
้
ไอ้เหี้ย สกอร์แบบนี้กูว่าชนะเหรอวะ
โอ้ยยังดีชนะได้
เฮ้ยชนะ
โคตร
ขอบคุณมังกรไฟนะเมื่อกี้แทงจริงไปสองทีจริงแม่งโดนเป่า
คัมแบ็ก